สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซ่อมไมโครเวฟนะครับอาการคือไม่ร้อนนะครับเสียบปลั๊กและทำงานทุกอย่างปกติหมดแต่ไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอะไรเสียถ้าเราไปส่งร้านซ่อมใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไมโครเวฟอ่ะมันก็ไม่กี่ตังค์แล้วพันกว่าบาทก็ซื้อได้บางทีเราไปส่งร้านซ่อมเราก็เจอหลายตังค์เราก็ไม่อยากซ่อมแล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาซ่อมกันเองนะครับสำหรับท่านที่พอมีทักษะนิดนึงทักษะเรื่องช่างนิดนึงนะครับหรืออยากลองทำดูก็ได้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปซ่อมกันนะครับมาดูกันเลยครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาต้องมา test ก่อนอาการเสียนะครับว่าเราเป็นอะไรมาเสียบปลั๊กกัน เปิดมา น้ำนะครับเดี๋ยวเรา test กับน้ำ บิดให้สุด สุดแล้ว เดี๋ยวมาตั้ง ทำงานปกตินะเสียงทำงานปกตินะครับมีไฟข้างในปกติหมดเลย ตั้งไว้สัก2 นาทีกว่า เดี๋ยวก็รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะร้อนไหมนะครับ ไปนาทีกว่าแล้วนะครับ เนี่ยทิ้งเรียบร้อยมาเปิดดูกัน ไม่ร้อนเลยนะครับ พอดีวันนี้ผมลืมเอาที่วัดอุณหภูมิมานะนี่ซ่อมนอกสถานที่นะครับ ไม่ร้อนเลย มาเดี๋ยวมาแกะดูภายในกันนะครับ นี่นะครับเราก็ดูน็อต ยึด นี่นะครับ ยึดตัวโครงตัวฝามัน ไอตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวกับฝาจะเพิ่งไปยุ่งมันนะครับ เราก็ดูน็อตตัวไหนที่ยึดกับฝานะครับ ด้านหลังมี1 2 3 4แล้วก็นี่ตัวนี้5แล้วก็ทำการถอดเลย นะครับแล้วก็ไมโครเวฟส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกตัวล็อกเสียบนะครับเราก็จับแล้วก็ดึงถอยหลังไปนิดนึง ดึงถอยหลังนิดนึงแล้วก็ยกขึ้น ครับ ดึงถอยหลังไปแล้วก็ยกขึ้นนะครับ นี่ที่ผมบอกตัวล็อกเสียบให้ดึงถอยหลังนี่จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้นะครับ เห็นนะมี รอบด้านเลย นี่นะครับโดยส่วนใหญ่ที่เจอกันก็จะเป็นมีฟิวส์ขาด เนี่ยนะครับที่ไม่ร้อนนะ มีฟิวส์ขาดมีตัว capa นะครับมีปัญหาหรือไดโอดมีปัญหาหรือตัวแมกนีตรอนมีปัญหานะครับพวกนี้ ไอชุดนี้คือมันสร้างคลื่นนะครับสร้างทำให้เกิดความร้อนนะครับ โดยส่วนใหญ่นะที่เจอนะหลักๆเราก็ทำการมาวัดกันก่อน เนี่ยมิเตอร์นะครับ วัด เนี่ยแตะ ปรับไปย่านโอห์มนะครับประมาณแล้วเอาสัก10ก็ได้ 10K นะครับเราก็ถอดตัวนี้ก่อน ตัวแมกนีตรอนนะครับ ถอดขั้ว แล้วก็ลองวัด G นี้ต้องขึ้นนะครับดูมิเตอร์ด้วยนะมันต้องขึ้นนะ G 2ขั้วนี้ ขึ้นนะครับ ขึ้น แต่ถ้าจี้ขั้วเสร็จมาจี้นี่ต้องไม่ขึ้นนะครับนี่ขึ้นคือช็อตนะครับช็อตลงโครงพูดง่ายๆลงกาว จริงๆจี้ที่ขั้ว น้ำมันจี้เนี่ยต้องไม่ขึ้นแต่ถ้าขึ้นเงี้ยแสดงว่ารั่วลงกาวมีปัญหาคือช็อตแล้วนะครับ อันนี้ตอนนี้คือเสียแล้วแล้วเราก็มาดูฟิวส์ ก็บางทีก็ฟิวส์ก็ขาดไปพร้อมกับตัวนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ ถอดมาแล้วก็จิ้มเลย จิ้มเนี่ย ไอ้นี่ครับฟิวส์ขาดด้วยนะ จี้อยู่ตอนนี้ฟิวส์ขาดด้วย แต่ที่เจอมาก็โดยส่วนใหญ่ไอ้ตัว capa เนี่ยเวลาใช้ไปนานๆมันก็เสื่อมเหมือนกันนะครับ เราก็ควรเปลี่ยน วันนี้พอดีผมเอาเป็นนี่ตัวนี้มานะครับมันไม่สามารถวัดให้ดูได้ไอ้วัดไอ้ค่าไอ้ไมโครฟาราดได้นะครับตัวนี้ ทุกทีจะเป็นดิจิตอลผมจะวัดให้ดูเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านบนตรงนี้นะ วิธีการวัดค่านะครับการอ่านค่าไมโครฟาราดนะครับว่าไอ้ตัว cap เนี่ยถ้าค่ามันลดมันจะเป็นยังไงค่าปกติเป็นยังไงครับเนี่ยผมจะแปะไว้ตรงนี้นะครับจะคล้ายๆกันพวกไอ้ซีพัดลมนะครับซีพัดลมซีแอร์อะไรคล้ายๆกันหมดนะครับ และโดยทั่วไปไอ้พวกนี้เวลาเสีย ที่หลักๆส่วนมากจะเกิดจากไอ้แผ่นไมก้านะครับด้านใน ไอ้แผ่นตัวนี้ จะอยู่ตรงนี้นะครับมันไหม้นะครับมันไหม้หรือมันสกปรกมากๆเงี้ยตัวสร้างคลื่นพวกนี้ มันส่งผ่านไม่ดี มันก็ทำให้ตัวแมกนีตรอนทำงานหนักนะครับจนเกิดเสีย แต่ถ้าเราดูนะตัวนี้ถ้ามันไม่มีปัญหามันไม่ไหม้ยังสะอาดอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเริ่มไหม้เริ่มมีปัญหาเราควรเปลี่ยนไอ้แผ่นอย่างเงี้ยถ้าดีๆก็ประมาณสัก100 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นตรงรุ่นนะตรงรุ่นดีๆ100 กว่าบาทแต่ถ้าไม่ตรงถ้าตรงรุ่นเหมือนกันแต่แผ่นทั่วไป20 บาทนะครับความแตกต่าง ถ้าเราเห็นว่าสกปรกเราควรซื้อมาเปลี่ยนเลยมันจะได้ไม่ลามไปถึงตัวอื่นเสียด้วยนะครับอันนี้คือการแนะนำนะแนะนำทั่วไปที่ผมจะแนะนำนี่ดูเลยนี่นะครับเห็นไหมเลย แผ่นขาดนะครับแผ่นมีปัญหานี่เว้าเลยตัวนี้เว้า ไหม้ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนแผ่นนะครับ นี่โดยแผ่นทั่วไปเนี่ยแผ่นอย่างเงี้ย มีสำเร็จรูปนะครับตามรุ่นเลยตรงรุ่นเลยเราไปซื้อมาแผ่นละ20 บาท มีแบบใหญ่แบบเล็กมีตัดใหญ่ตัดเล็กเหมือนกันนะครับแล้วฟิวส์เมื่อนี้ที่ขาดก็ตัวละ10 บาท นี่นะครับฟิวส์อย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนค่าเดิมนะครับค่าเดิมเท่าไหร่แล้วก็ใช้ค่าเท่าเดิมมันจะเขียนไว้ที่ฟิวส์ว่าค่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเท่าเดิม และที่ผมบอกคือควรเปลี่ยนเลยถ้าเราไม่มีที่วัดค่านะ มันต้องเป็นมิเตอร์ที่วัดค่าได้ตัวนี้ ก็ควรเปลี่ยนในนี้ไม่กี่ตังค์นะครับถ้าใน Shopee อ่ะถูกๆหน่อยก็ตัวประมาณสัก50 บาท50 บาท60 บาทนะครับก็ซื้อได้แล้ว ถือว่าราคาไม่แพงเราเปลี่ยนได้เราไหนๆเราถอดมาทำแล้วเราก็ควรเปลี่ยนแล้วถ้าเราไม่มีมิเตอร์วัดนะแต่ถ้าเรามีมิเตอร์วัดเราก็วัดก็ได้ว่าค่ามันเสื่อมยังถ้าค่ามันยังไม่เสื่อมหรือค่ามันไม่เสื่อมอ่ะเราจะไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ถ้าค่าเริ่มลดแล้วเราก็ควรเปลี่ยนเลย เราก็มาถอดนี่ ถอดเปลี่ยนถอดแมกนีตรอนเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมหยิบแมกนีตรอนให้ดู เดี๋ยวผมหยิบนี่แมกนีตรอนนะครับตัวที่ใช้ได้มันเป็นยังไง มาวัดกันดู นี่ให้เข็มนะครับดูนะ แต่เนี่ยนะเข็มขึ้นนะครับ ดูวัดตัวเสียก่อนให้ดูก่อน นี่อย่างเงี้ยโอเคมันมีอีกแบบหนึ่งคือวัดตรงนี้ไม่ขึ้นก็เสียเหมือนกันนะครับถ้าวัดปุ๊บไม่ขึ้นคือขาด วัดอย่างเงี้ยต้องขึ้นปกติต้องขึ้น แล้วมาเอาขา นี่แตะไว้อันนึงอีกขาหนึ่งมาจี้นี่ต้องไม่ขึ้นนะครับตามปกติแต่นี่ขึ้นก็มีปัญหาแสดงว่าเสียมีปัญหาแล้ว นี่ดูตัวปกติกัน ตัวที่ใช้ได้นะครับนี่ ขึ้น แล้วมาวัดนี่จิ้มที่ขานะครับขาได้ขาหนึ่ง ต้องไม่ขึ้น นี่นะต้องไม่ขึ้นอ่ะลองมาจิ้มขานี้นี่ขึ้น เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือไม่มีปัญหายังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับ มาเดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนกัน ดูฟิว เดี๋ยวผมแกะก่อน พวกนี้จะแน่นนิดนึงนะครับดึงออกมา มันก็จะมีทั้งกระบอกเนี้ยก็มีขายเหมือนกันแต่จะแพงนิดนึงแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนแค่ฟิวส์อ่ะก็ประหยัดตังค์ไปเราก็แกะกระบอกมันออกมา นี่ฟิวส์หน้าตาประมาณนี้ ไงมาเลยดู นี่นะครับฟิวส์มันขาดแล้ว แล้วเวลาเราอ่านค่า นี่มันก็จะเขียนอยู่ตรงนี้ตรงหัวฟิวส์ นี่นะครับมองเห็นไหมเอ่ย นี่5 kV นะครับ650มิลลิแอม นี่นะครับ650มิลลิแอม เราก็ใส่ให้ตรงรุ่น อันนี้ดูนี่เนี่ยนี่ครับฟิวที่ยังไม่ขาดจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่ต้องมีไส้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ฟิวแรงสูงนะครับ นี่นะ เหมือนกันนะครับ อันนี้ 0.65 แอมป์นะครับเมื่อนี้มิลลิแอมป์อะไรขึ้นว่า650นะครับถ้า 0.65 แอมป์นี่ก็มีค่าเท่ากันนะพูดง่ายๆเราต้องดูหน่วยดีๆนะครับ 0.65 แอมป์ก็คือ650มิลลิแอมป์เหมือนกันเราก็มาเปลี่ยน นี่ครับเดี๋ยวฟิวเราก็ใส่คืนที่เดิมไปก่อน ฟิว ก็ประกอบตามเดิมคืนเหมือนเดิม ใส่ตามร่องเดิมปั๊บ ปิดกึก เรียบร้อยได้ฟิวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาถอดแมกนีตรอนกัน ถอดนะครับก็ค่อยๆนี่หงายท้องออกมา ค่อยๆออกมานะครับดึงถอยหลังออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ เราก็ไปหาซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ ถ้าไม่ตรงรุ่นน่ะก็คือขอให้ขามันตรงกันนะครับพูดง่ายๆขาก็มีหลายแบบนะครับนี่แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะขามีหลายแบบ ผมเอาให้ดูหลายแบบ ขอให้ขาใส่ตรงกันได้นะที่ผมลองเปลี่ยนมาที่เคยเปลี่ยนมา ขอให้ตรงกันได้เข้ารูได้ก็ใช้ได้นะครับ ทำงานได้ปกติเหมือนกันแล้วเราไปดูใน Shopee นะถ้าตรงรุ่นนี่แบบนี้เลยต้องการแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์คล้ายๆกันของซัมซุงอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ประมาณตัวละ500แต่ถ้าเป็นเอางานจีนนะครับงานจีนจะอยู่ที่ตัวประมาณสัก200นะครับ200กว่าบาทหรือไอ้พวก อะไหล่มือสองถ้าเป็นอะไหล่มือสองถอดเครื่องเก่านะครับที่เขามาบิ้วหรืออะไรว่าพูดง่ายๆคืออะไหล่มือสอง เขาจะเขียนเลยอะไหล่มือสองถอดเครื่อง พวกนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก200กว่าบาทเหมือนกันเป็นตัวเดียวตัวเหมือนพวกงานแท้แต่ถอดเครื่องมา ถอดมือสองมาหรือเป็นงานจีนแล้วแต่เราเลยอยู่ที่เจ้าของเครื่องว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ตัวนี้เสียแล้ว มีตัวนี้ที่เห็นคือตัวนี้เสียแมกนีตรอนเสีย ฟิวเสียฟิวขาด แล้วก็นี่ตัวนี้ ก็ถอดนะครับ ถอดขั้วกัน แล้วก็ยกมา ก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ตัวคาปา ถ้าเราจะวัดค่าก็ได้แต่วันนี้ผมลืมเอามิเตอร์แบบตัววัดค่าได้มา ก็เลยไม่ได้วัดให้ดูนะครับแต่อย่างที่บอกผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนตรงนี้ ว่าจะวัดวิธีการวัดค่าเสียไม่เสียดูอย่างไร แต่ถ้าไม่อยากวัดเลยไม่มีมิเตอร์เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะมันตัว 50-60 บาทตัวนี้ 50-60 บาท แต่ถ้าตัวเหมือนซัมซุงตรงรุ่นก็อยู่ประมาณสัก100 100 กว่าบาท แต่ถ้า เอาแบบไม่ตรงรุ่นเป็นงานจีนงานเทียบก็ 50-60 บาท อย่างเงี้ยราคาอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ถอด ส่วนวัดค่าไดโอดนะครับ เราก็จะมาวัดดู ไอ้พวกนี้มันเป็นไอ้พวกไดโอดไอ้เขาเรียกยังไง ไอ้ไดโอดไมโครเวฟนะครับค่ามันจะสูงไอ้พวกไดโอดไมโครเวฟพวกนี้ค่ามันจะสูงนะครับเราก็ตั้งย่านไปที่ย่านสูงเลย เดี๋ยวโต๊ะมันเล็กนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบอยู่ที่บ้านทำสะดวกถ้าอยู่ที่บ้าน อยู่ที่นี่อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่พยายามตั้งให้ดู เราก็วัดฝั่งหนึ่ง อันนี้ไม่ขึ้นเข็มไม่กระดิกนะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองดูอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้ไดโอดก็เสียเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวมาดูตัวไดโอดที่ดีนะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้ก็มีเหมือนกันใน Shopee ถ้าตัวดีๆก็ 50-60 บาทถ้าตัวพวกทั่วไป ก็อยู่ประมาณสัก20 บาทนะครับมันจะมาสำเร็จรูปแบบนี้เลย ไปดูใน Shopee ได้นะครับหรือพวกตามร้านอมรร้านไพศาลได้เหมือนกัน นะครับ นี่ไม่ขึ้นฝั่งหนึ่งแต่มาดูอีกฝั่งหนึ่งต้องขึ้นนะครับ เนี่ยนะ ถ้าของดีต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ของดีต้องขึ้นอย่างนี้ โอเคนี่เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนนะครับ นี่โดยการบัดกี่ขั้ว เอาขั้วมาทำขั้วเหมือนเดิมเปลี่ยนไป อันนี้ก็เสียแล้ว แต่ตัวนี้ไม่มีมิเตอร์วัดก็แต่ถ้าใช้มานานไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้มานานแล้วนะครับก็ยังไงก็สมควรที่จะเปลี่ยนไหนๆเปิดมาแล้วเราก็เปลี่ยนเลย เท่ากับวันนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะครับมี4ตัวมีนี่มีนี่ มีนี่แล้วก็แผ่นมี5ตัวเลยมีฟิวส์ด้วยแล้วก็มีแผ่นไมก้าด้วยนะครับ วันนี้ผมจะตีเป็นงานพวกงานอะไหล่ที่อะไหล่พวกอะไหล่จีนนะผมจะตีราคาถ้าเป็นแมกนีตรอนอย่างนี้ประมาณสัก200กว่าบาท200กว่าบาทเป็นงานจีนตัวนี้งานจีน50บาท อันนี้งานจีน20บาทนะครับ ตีคร่าวๆก่อน200 250 250 270อันนี้10บาท280แผ่นไมก้า20 280เป็น300บาทถ้าเราเปลี่ยนเองสั่งใน Shopee มาเปลี่ยนเองนะครับอยู่ประมาณที่300บาท ก็ลองไปเปิดดูได้อันนี้แมกนีตรอนเรียกแมกนีตรอนนะครับแล้วเราก็พิมพ์ชื่อรุ่นของเราไปหน้าตาใกล้เคียงกันใช้ได้ นี่นะของผมหน้าตาใกล้เคียงกันเดี๋ยวนี่โตชิบ้านะครับ อันนี้พอดีทางเนี้ยเขาต้องการเป็นอะไหล่มือสอง เขาไม่อยากให้ราคาสูงมาก save งบนะครับเป็นอะไหล่มือสองก็เลยเอาอะไหล่มือสองมาให้ นี่เป็นโตชิบ้าไม่ต้องตรงรุ่น โอเคโตชิบ้านะครับนี่แล้วตัวนี้งานจีน ก็เหมือนการใช้ของถูกนะครับเพื่อ save งบให้ลูกค้า มาเดี๋ยวมาดูวิธีประกอบนะครับแล้วมาดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะครับ ปาใส่กันอันนี้เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับใช้ตัวใหม่ เราก็ใส่ตามเดิมนะครับ ขั้วใหม่อาจจะหลวมนิดนึงแล้วก็เอาครีมบีบนะครับ เราใส่ไป โอเค แล้วก็ใส่ฟิวนะครับ ฟิว มันวัดให้ดูอีกทีจากตอนแรกครับที่เราวัดไม่ขึ้นนะจากฝั่งหนึ่ง นี่ดูมิเตอร์ จากฝั่งหนึ่งไม่ขึ้น นี่ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้นใช้ได้ บีบ โอเคแล้วก็ใส่ตามเดิม ฟิวใส่ตามเดิมโอเค แล้วก็ใส่แมกนีตรอนนี่ตัวนี้ มือสองมา เอาให้ขามันเท่ากันนะครับ นี่ขามันเหมือนกัน ขาเท่ากันก็ใช้ได้ ยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้นะครับ ตามต้อง ใส่ไป โอเคนี่นะครับประกอบกับเหมือนเดิมเรียบร้อยเดี๋ยวลอง test ก่อนปิดฝานะครับมาดูก่อนว่ามันจะร้อนไหม เดี๋ยวเรา test เสร็จเราค่อยมาเปลี่ยนแผ่นไมก้าที่หลังนะครับ เอาน้ำมาเทดู แอบก่อนนี่นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไปเลย test เสียบปลั๊ก ปิด มา ดู นี่นะครับได้ยินเสียงทำงานไหมครับ ทำงานเลย2 นาที เท่าตอนแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำร้อนไหม นี่นะครับไปนาทีกว่าแล้ว เรียบร้อยมาดูกันว่าร้อนไหมนะครับเราเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะไอ้พวกตัวเสียนะ เห็นไอไหมครับ ไอฟุ้งเลยเห็นนะ เห็นไอไหม แสดงว่ากลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ หัวร้อนจีเลย นี่ เห็นไอขึ้นไหมครับ ไออย่างเงี้ยผมไม่กล้าเอามือลงไปนะครับอันนี้คือร้อนเลย อันนี้ขอไม่เอามือลงนะแค่เห็นไอก็พอแล้วนะ นี่นะครับ ก็อยู่งบประมาณละ400นะครับซ่อมไมโครเวฟเอง ไม่ยุ่งยากนะครับก็อยู่ที่อาการเสียแต่ถ้าไมโครเวฟของเรานะครับเสียแค่ไอ้พวก capacitor นะครับว่า50-60 บาทที่มันจะแพงแมกนีตรอนนิดนึง แมกนีตรอนถ้าเราใช้พวกงานจีนหรือพวกสินค้ามือสองนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ200 บาท ลองไปดูใน Shopee ได้เลยครับราคานี้เลยประมาณ200 250บางเจ้าก็160นะครับถ้าเป็นพวกงานจีนนะงานจีนหรือสินค้ามือสองแต่ถ้ามือหนึ่งก็อาจจะแพงนิดนึงประมาณ500ก็อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับอาจจะน่าจะช่วย save เงินให้กับหลายๆท่านได้วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ลองดูเพราะเราไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ซื้ออะไรเอามาเปลี่ยนตามเดิม เอามาใส่แทนที่นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ